สวัสดีครับชาวราศีมังกรครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ดครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องของการโคจรย้ายราศีของดาวพุธนะครับดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารการเจรจาและสติปัญญาที่กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับดาวพุธจะอยู่ที่นี่ประมาณ สอง เดือนกว่าๆเลยทีเดียวนะครับการคำนวณที่เราพูดถึงในช่องนี้เราจะพูดถึงการคำนวณแบบนิรายนะวิธีนะครับ ตัดอายนางศาสตร์แบบลาหิรีนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างจากการคำนวณแบบสุริยญาตนะครับที่ช่องอื่นๆหรือสื่ออื่นๆเขาใช้ในการคำนวณนะครับซึ่งเขาจะมีการดาวพุธจะถอยหลังกลับมาที่ราศีมิถุนแต่สำหรับแบบลาหิรีเนี่ยนะครับก็จะไม่ถอยหลังกลับแล้วนะครับก็จะวนๆเวียนๆนะครับเดินหน้าถอยหลังอยู่ในราศีกรกฎอย่างเดียวนะครับแล้วก็รอออกวันที่สามสิบสิงหาคมเข้าสู่ราศีสิงห์ทีเดียวเลยนะครับ สำหรับดาวพุธที่ย้ายเข้าราศีกรกฎนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับของชาวราศีธนูเลยนะครับเพราะว่าดาวพุธในตำแหน่งนี้เนี่ยเรียกว่าเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ดีกับท่านมากๆนะครับดาวพุธเข้ามาเล็งลัคนาของท่านเลยนะครับตรงนี้เรียกว่าภพที่เรียกว่าภพปัตตนินะครับราศีกรกฎก็คือภพปัตตนิก็คือเรื่องของคู่ครองคู่สัญญาหุ้นส่วนใดๆของท่านนะครับ ดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารสติปัญญาและการค้าขายเป็นดาวธาตุน้ำครับ กำลังโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎซึ่งราศีกรกฎเนี่ยเขาเป็นราศีต้นธาตุน้ำหรือว่าเรียกว่าเป็นแม่ธาตุก็ได้นะครับ เป็นเรือนของพระจันทร์นะครับเป็นดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพุธนะครับตามหลักโหราศาสตร์ไทย การโคจรครั้งนี้ก็ส่งผลให้การสื่อสารมีความอ่อนโยนมีเสน่ห์นะครับมีการใช้ความรู้สึกมากขึ้นนะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นพิเศษนะครับ มีอ่าเรียกว่างานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลการบริการนะครับเรียกว่างานที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือการเจรจาต่างๆก็จะราบรื่นให้ผลที่ดีครับ ผมขอแบ่งการให้ความหมายของดาวพุธในราศีกรกฎเป็นสองช่วงที่สำคัญดังนี้นะครับ ช่วงที่หนึ่งก็คือช่วง ยี่สิบสอง มิถุนายนจนถึง สิบเก้า กรกฎาคมครับช่วงนี้เป็นช่วงแรกที่ดาวพุธจะไม่มีการเดินถอยหลังเลยนะครับดาวพุธเดิน smooth มากนะครับเดินเรียบร้อยดีมากแล้วก็เป็นช่วงที่สำคัญเพราะว่ามีดาวพระเกตนะครับอยู่ในราศีกรกฎร่วมกับดาวพุธด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยพระเกตก็คือวิญญาณธาตุนะครับพระเกตก็คือสิ่งที่เป็นความแปลกประหลาดนะครับเรื่องอ่า เรียกว่าอายุยืนทายเกตนะครับ ก็จะส่งผลให้การสื่อสารมีลางสังหรณ์มีลักษณะพิเศษมีความคิดแปลกใหม่มีความสนใจในเรื่องลี้ลับเรื่องธรรมะนะครับด้านดีก็จะเป็นเรื่องสติปัญญาที่เฉียบแหลมมีลางสังหรณ์ที่ดีในการเจรจาเหมาะแก่การวินิจฉัยค้นคว้าววิจัยใดๆเหล่านี้นะครับส่วนเรื่องที่ต้องระวังก็คืออาจจะเกิดความสับสนในการสื่อสารในการสื่อสารแปลกๆเข้าใจไม่ได้นะครับหรืออาจจะมีเรื่องที่ไม่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับ สำหรับช่วงที่สองครับเป็นช่วงที่เรียกว่ากลางเดือนกรกฎาคมไปจนถึงกลางเดือนสิงหาคมตรงนี้เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์เขาโคจรมาร่วมกับดาวพุธนะครับอาทิตย์เนี่ย ได้เข้ามาในช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนะช่วงนี้เนี่ย ก็จะเกิดปรากฏการณ์สองอย่างอันแรกก็คืออาทิตย์เข้ามาอยู่ร่วมนะครับอันที่สองนะครับก็คือเรียกว่าดาวพุธก็จะมีการเดินถอยหลังนะครับก็คือช่วงประมาณสักวันที่สิบเก้ากรกฎาคมไปจนถึงปลายปลายกรกฎาคมช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เอ่อ เรียกว่าดาวพุธมีการเดินถอยหลังอยู่ในราศีกรกฎนะครับก็จะเป็นช่วงที่มีนัยยะแล้วก็ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษครับ เอาเราเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องแรกที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาร่วมดาวพุธนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาว <coughs> เป็นดาวภพมรณะเจ้าเรือนมรณะของชาวราศีมังกรนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยมีลักษณะของความเป็นผู้นำนะครับมีอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จนะครับ ตำแหน่งในราศีกรกฎเนี่ยเรียกว่าดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักรซึ่งหมายถึงจะได้ความสำเร็จขึ้นมาได้เนี่ย ต้องฝ่าฟันอุปสรรคความยากลำบากขึ้นมานะครับผ่านความยิ่งใหญ่ ผ่านความอุปสรรคขึ้นมาจะเกิดความยิ่งใหญ่นะโดยเฉพาะมาจากภพมรณะแล้วด้วยเนี่ยอาจจะต้องเกิดความเสียหายก่อนถึงจะได้รับความยิ่งใหญ่นะครับ เรียกว่า สำหรับชาวราศีมังกรต้องฝ่าฟันมากกว่าปกติเลยนะครับ การที่ดาวพุธและอาทิตย์โคจรคู่กันเนี่ยเรียกว่าเป็นคู่สมองคู่สติปัญญานะครับดาวพุธมาจากภพอรินะครับแล้วก็ภพ สุภะนะครับของชาวราศีมังกรนะครับก็นำเอาทั้งความเรียกว่า ความ มีปัญหามาด้วยนะครับแล้วก็นำเอาความสนับสนุนช่วยเหลือนะครับความแบบผู้ใหญ่ให้คุณมาด้วยนะก็เรียกว่าเป็นมุมมองที่มีทั้งด้านที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันแล้วก็ ในมุมมองที่มีความ อุปถัมภ์จากผู้ใหญ่เข้ามานะครับ ดาวพุธอาทิตย์ก็เป็นคู่ส่งเสริมสติปัญญาการคิดการวางแผนการเจรจาเฉียบแหลมมีไหวพริบมีความเป็นผู้นำในการสื่อสารในการนำเสนอครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังจริงๆก็คือดาวพุธที่ถอยหลังในราศีกรกฎนะครับซึ่งดาวพุธมาจากภพอริด้วยเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดปัญหาก่อให้เกิด ความเสียหายหรือ เอ่อเรียกว่าเรื่องที่ต้องระวังมากๆนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าดาวพุธที่ถอยหลังเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพักนะครับดาวพักองศาเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงการชะลอตัวการหยุดชะงักการทบทวนการกลับไปแก้ไขความผิดพลาดที่ต้องจัดการหรือเรื่องเก่าๆที่กลับมาให้สะสางครับ ผลกระทบหลักๆเลยนะเวลาดาวพุธพักเนี่ยก็จะกระทบในเรื่องของการสื่อสารการเจรจานะครับอาจจะเกิดความไม่ติดขัดนะครับการขัดแย้งไม่ราบรื่นนะครับต้องกลับมาแก้ไขข้อตกลงเดิมๆอาจจะต้องระวังในเรื่องของความเข้าใจผิดและการ สื่อสารข้อมูลที่คลาดเคลื่อน ต้องตรวจสอบเอกสารและสัญญาต่างๆให้ถี่ถ้วนเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะดาวพุธเนี่ยเข้ามาจากภพอรินะครับแล้วก็มาเจอดาวอาทิตย์จากภพมรณะด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีมังกรต้องระวังให้ดี แต่ก็ไม่ได้จะแปลว่าตรงนี้จะเกิดความเสียหายนะครับมันไม่ได้แปลอย่างนั้นนะครับเพราะว่าดาวพุธในราศีกรกฎเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวในตำแหน่งที่ได้ได้มาตรฐานที่ไม่ไม่ได้มีมาตรฐานที่เป็นเกษตรเป็นอุดอะไรหรอกนะแต่ว่าได้คุณสมบัติที่ดีก็คือพุธในเรือนจันทร์นะครับในในราศีธาตุน้ำแล้วก็เป็นคู่มิตรนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ อาอาจจะหมายถึง ก็น่าจะเป็นเรื่องของความคิดและอารมณ์อาจจะเกิดความสับสนนะในช่วงที่ดาวพุธพักดาวพุธถอยหลังนะครับตัดสินใจยากอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนะครับ การเดินทางก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะต้องแบบมีอุปสรรคนะเอกสารอาจจะมีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับกว่าจะได้เดินทางต้อง เรียกว่า อืมต้องแก้ไขกันพอสมควรนะครับ แล้วก็เรื่องการงานการเงินอาจจะต้องมีการชะลอตัวนะมีปัญหาจากงานเอกสารหรือข้อตกลงเก่าๆที่ต้องจัดการสักหน่อยนะครับ ผลต่อคู่สมองนะครับคู่อาทิตย์พุธนี่เรียกว่าคู่ของผู้นำและสติปัญญานะครับแต่ว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งหรือว่าการนำเสนอความเห็นแล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับนะครับต้องเรียกว่า ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะครับค่อยๆต่อสู้แก้ปัญหาไปนะ ผลของอาทิตย์พุธแล้วก็พุธพักในเรือนจันทร์เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ฟันฝ่าให้หนักหน่วงยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะชาวราศีมังกรเนี่ยท่าน เรียกว่าเป็นผู้ที่ทำงานหนักเป็นผู้ที่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ เมื่อมีดาวอาทิตย์พุธในเรือนจันทร์ตรงนี้เนี่ยเรียกว่ามาเล็งลัคนาแล้วก็ส่งผลโดยตรงต่อชาวราศีมังกรนะตรงนี้ต้องใช้ความอดทนความรอบคอบสูงในการเจรจาแล้วก็การตัดสินใจในทุกเรื่องเลยครับ ข้อแนะนำก็คือต้องระมัดระวังสูงสุดในการสื่อสารนะครับคิดให้รอบคอบก่อนพูดหรือเขียนนะครับ ตรวจสอบเอกสารสัญญาให้ถี่ถ้วนหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่สำคัญสำคัญในช่วงที่ดาวพุธพักองศานะครับก็คือ ช่วงประมาณวันที่สิบเก้ากรกฎาคมไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับคือครึ่งเดือนหลังของกรกฎาเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่มันยากๆหรือว่ามีผลกระทบเยอะๆนะครับ อาจจะเป็นเวลาที่จะต้องทบทวนแก้ไขในเรื่องของแผนงานเก่าๆปัญหาที่ค้างคาหรือสิ่งที่เคยผิดพลาดนะครับ เพื่อหาทางแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะช่วงเวลานี้ต้องมีสติเยอะๆนะครับอดทนเยอะๆนะแล้วก็อาจจะต้องเรียกว่าใช้พลังงานใช้พลังกายพลังใจในการสู้ฟันฝ่าไปนะครับ ถ้ามีความเครียดนะก็อาจจะต้องไปพักผ่อนผ่อนคลายออกกำลังกายนะหรือว่าแสวงหาธรรมะทำสมาธินะครับดูแลสุขภาพจิตเพื่อให้ผ่านพ้นไปได้อย่างมั่นคงครับ ดาวพุธในตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อเรื่องของการสื่อสารและอารมณ์เรื่องของธุรกิจการค้าการเดินทางการศึกษาและเรียนรู้นะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ใครที่เคยผูกดวงแล้วนะครับลัคนาอยู่ในราศีมังกรก็ฟังต่อได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยผูกดวงวางลัคนานะครับผมแนะนำให้เข้าไปที่คำอธิบายของคลิปนี้ครับผมใส่ลิงก์เพื่อจะเข้าไปผูกดวงวางลัคนาให้ท่านแล้วนะครับใช้เวลาไม่เกินห้านาทีท่านก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าคราวนี้ลัคนาของของตัวเองคือราศีอะไรกันแน่นะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่รู้เวลาเกิดนะครับอันนี้ ด้วยความเห็นใจจริงๆนะครับถ้าไม่รู้เวลาเกิดก็สามารถจะฟัง ในช่วงที่อาทิตย์อยู่ในราศีมังกรนะครับก็คือช่วงประมาณกลางเดือนมกราคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับก็ใช้ช่วงวันเกิดในการฟังคลิปนี้ต่อไปด้วยกันได้ครับ สำหรับชาวลัคนามาราศีมังกรนะครับการที่ดาวพุธสี่ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพอริแปลว่าศัตรูอุปสรรค สุขภาพนะครับแล้วก็เจ้าเรือนภพที่เก้านะครับก็คือภพสุภะนะครับก็คือเรื่องของความเจริญเกียรติยศการเดินทางไกล ย้ายเข้ามาอยู่ในภพปัตตนินะครับของราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมิถุนาจนถึงสามสิบสิงหาคมสองเดือนกว่าๆเนี่ยนะครับก็จะส่งผลในประเด็นเหล่านี้ครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของความสัมพันธ์และหุ้นส่วนก็คือเป็นภพปัตตนิครับ ช่วงนี้ความสัมพันธ์กับหุ้นหุ้นส่วนคู่ครองหรือผู้ที่ต้องทำงานร่วมกันจะเป็นจุดศูนย์รวมที่สำคัญในชีวิตของคุณเลยนะครับ ดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารความสัมพันธ์เมื่อเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิจะทำให้มีการติดต่อเจรจาประสานงานทำข้อตกลงร่วมกันมากยิ่งขึ้นถ้าคุณเป็นคนมีคู่ครองอยู่แล้วนะครับความสัมพันธ์ก็จะมีความคึกคักมีเรื่องให้พูดคุยกันบ่อยขึ้น อาจจะมีเรื่องให้ร่วมวางแผนในอนาคตด้วยกันแต่ยังโสดใครยังโสดอยู่ก็จะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจผ่านการติดต่อสื่อสารหรือการเดินทางครับมีโอกาสที่จะเจอคนทั้งในระยะไกลได้ด้วยนะเพราะว่ามาจากอาทิตย์มาจากมรณะด้วยนะครับ ในด้านการงานและการเจรจาคุณจะโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาต่อรองนะครับการทำสัญญาการเป็นตัวกลางในการประสานงานงานที่ต้องพบปะผู้คนทำงานร่วมกับหุ้นส่วนหรือลูกค้าก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้เป็นผู้เชื่อมโยงผู้ประสานงานผู้สร้างความสัมพันธ์มือประสานสิบทิศนะครับนำมาซึ่งความก้าวหน้าในอาชีพได้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามการที่ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนอริเนี่ยก็จะมีเรื่องของคู่แข่งหรืออุปสรรคได้ด้วยนะครับคุณก็จะต้องใช้ไหวพริบแล้วก็สติปัญญาในการแก้ปัญหาแก้ไขสถานการณ์จัดการเอานะครับ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางเพื่อได้ติดต่อธุรกิจหรือการศึกษาดูงานร่วมกับผู้อื่นครับ อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติองค์กรต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะครับการติดต่อจากคนแดนไกลจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆและก็ความก้าวหน้าในชีวิตนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพควรระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหรือการเจรจาที่ต้องใช้พลังงานมาก อาจจะส่งผลต่อระบบประสาทหรือการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ นอกจากนี้แล้วเนี่ยควรจะใส่ใจเรื่องโรคประจำตัวหรือปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพของคู่ครองหรือหุ้นส่วนด้วยนะครับ ข้อควรระวังเนี่ยก็คือเรื่องของการสื่อสารอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งกับคู่ครองหุ้นส่วนครับ ความคิดเห็นที่ต่างกันหรือการเข้าใจผิดเล็กน้อยอาจจะบานปลายได้ หากไม่ใช้เหตุผลหรือความประนีประนอม นอกจากนี้ควรตรวจสอบเอกสารสัญญาต่างๆให้รอบคอบก่อนที่จะลงนามครับเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในภายหลัง หวังว่าข้อมูลการโคจรของดาวพุธในราศีกรกฎและผลกระทบจากการเดินพักนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับในการเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและใช้โอกาสในช่วงเวลานี้ให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับ หากท่านสนใจรายละเอียดหรือต้องการศึกษาเรื่องโหราศาสตร์ในแง่มุมอื่นๆเพิ่มเติมสามารถติดตามบทความและข้อมูลดีๆได้ที่เว็บไซต์ตามในภาพและใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ด เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตทางโหราศาสตร์ดีๆแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปขอฝากคำคมจากเนลสันแมนเดลาไว้ก่อนจะลาว่าความรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่ที่สุดในการใช้ชีวิต ไม่ได้อยู่ที่การไม่เคยล้มลง แต่อยู่ที่การลุกขึ้นทุกครั้งที่เราล้มครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสมปรารถนาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ